กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนี่ครับ กับชื่อตอน Black Magic The Peep Gory นี่ครับนี่มันยกระดับมายากลชัดๆ เดี๋ยว ผมเอา2รายการมารวมกันเหรอ <laughs> โอเค มันจะเป็นยังไง จะว่าไป subreddit นี้มันค่อนข้างงงนะ ทำไมไฟอยู่บนน้ำ โอเค เหมือนจะเป็นน้ำแข็งอาเจาะ มันก็เป็นอะไรที่อธิบายได้หลายปรากฏการณ์อยู่นี่ครับ ปรากฏการณ์ลูกไฟลอยขึ้นจากน้ำหรือเปล่า ไม่รู้นี่ครับจำไม่ได้ แต่ที่แน่ๆรู้สึกว่า ข้างล่างนี่ครับมันจะหมักจนเป็นก๊าซขึ้นมา แล้วก๊าซนี่มันติดไฟได้ น่าจะนะ ใครรู้คอมเมนต์ <laughs> แหมรายการใหม่ใครรู้คอมเมนต์ โอเคสองมือจะทำยังไง เฮ้ย เดี๋ยว โอเค มีสโลว์ด้วยเบิร์บ นั่นไง อย่างที่ผมบอกนะครับ subreddit นี่มันทำเรางง บึ๊บ ได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยโอเค มันจะมีแรงดีดส่งมาจากไอตัวสีเขียวนะครับ แล้วมันก็จะดีดไอตัวสีเหลืองฝาดำขึ้น ใช่ไหมอ่าฮะ แต่ดูไปมันก็งงอยู่ดีว่ะ โอเค นอกเรื่องแป๊บนะครับ เห็นเมาส์ผมไหม มีคนถามเนี่ย นี่ มันก็จะประมาณนี้ <laughs> อยากได้อะไร <laughs> บอกมานะครับท่านผู้ชมอยากให้เมาส์ผมเป็นอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น Among Us อยู่นะครับหรือว่าจะเป็นเนซึโกะไหม เยอะนะครับโจโจ้ก็มีนะครับ โอเค กลับไปเป็น Among Us แหละดีแล้วเปลี่ยนสีหน่อย โอเค ฉันคิดว่าฉันกินไวน์มาก ผมว่ามันเป็นพลาสติกนะ ถ้าเป็นแก้วมันคงไม่เป็นแบบนี้นะครับ มันคงจะแตกน่าจะเป็นพลาสติก กดไม่ติด ทำยังไง เดี๋ยว มันใช้ได้ด้วยเหรอ น่าจะเปลี่ยนชื่อคลิปเป็นงงซะไม่มีนะครับแบบนี้เอ้ยมันทำได้ด้วยหรือวะ โอเคนะครับคลื่นเสียงมันทำให้ทรายก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ หืม The way color reflect ตัวไลท์อะไรวะ เดี๋ยวเฮ้ยมัน งงนะเนี่ย กระจกนี้ทำให้คนหาย ทำให้สิ่งของหาย ยิ่งดูยิ่งงงนะเนี่ยไหม มันคืออะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ Light smoke with your hand จุดไฟจากมือ โอ้ อันนี้จิ๊บจิ๊บนะครับ ก็แค่บีบแก๊สใส่มือตอนเป็นเด็ก ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยเล่นนะครับบีบแก๊สใส่มือเสร็จปุ๊บก็จุดไฟมันก็อยู่ในมือ แล้วก็จะฟึ่มแบบนี้นะครับ ผมเคยเห็นใครทำลง YouTube อยู่นะ คุณก็คนที่คุณก็รู้ว่าใครงั้นหรือ Chicken Lightning ไก่สายฟ้า
Check les là. Ici.
อ๋อ
On les voit-tu? Ah, là on le voit. Ah, check ici.
มัน
Oh, wow.
ลอยไอ้น้ำนะครับมันเป็นเหมือนลอยฟ้าผ่า
Wow, on aurait difficilement pu en envoyer un.
เขาเอาไป อุ่นหรือเปล่า
Wow!
น่าจะ มันมีรูเหรอ มันมีรูหรือเปล่า ยิ่งดูยิ่งงงบิลเลียดฟิสิกส์ โอเคหนึ่งเป๊ะเลย ไม่ใช่เดี๋ยว นั่นไง มีอีกไหมลูกพี่มีน่าจะมีเยอะจังหวะนี้ ปั๊บ ลงล็อก มันต้องแม่นทั้งกะแรงทั้งอะไรเบอร์ไหนวะอันนี้สปินนะครับลูกสปิน ฟืบพับ บล็อก โอเคอันนี้ลูกกระโดดข้ามหัวหรือเปล่าอ๋อลูกยังลูกสปินอยู่ ถ้าเจอแบบนี้แถวบ้านอย่าไปเล่นกับมันเนี่ย ถ้าเจอแบบนี้แถวบ้านนี่อย่าไปเล่นเนี่ยรับรองหมดตูด เทพเกิน ลงนะหมด โอเคคลิปค่อนข้างยาวนะครับแต่เอาเป็นว่าอันนี้ไม่งงอันนี้ทึ่ง ฮะ ไม่เท้า ไม่เท้า ออกมาปุ๊บเป็นเหมือนอาวุธอะไรสักอย่างเนี้ย โอเคยิ่งดูยิ่งงงจริงด้วย น้ำแข็งแข็งตัวแล้วก็ละลายในเวลาเดียวกัน โอเคเขาทำยังไงวะ น่าจะมีตัวให้ความเย็นแล้วข้างล่างน่าจะเป่าความร้อนขึ้นมาหรือเปล่า นี่ก็เดาไปเรื่อยนะครับ ฟื้นฟูไฟหน้านะครับที่มันมัว ด้วยไอน้ำหรือสตีม น้ำที่เป็นน้ำแข็งเหรอไม่ใช่ก้อนหิน It is POG P-O-G อะไรคือ POG เดี๋ยวคลิปจบก่อนครับเดี๋ยวผมค้น อ๋อดินมันสไลด์ โอเคผมในนี้ก็ได้ ฮะสอนทำอะไรสักอย่างนี่ครับเห็นคำว่า tutorial โอเค กระดาษ หมากฝรั่งเหรอ พับหนึ่งทบแบบนี้ พับอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไง Magic Rolling Paper อย่าบอกว่ากระดาษมัน หมุนได้เองนะ อ่าฮะ แล้ว มันจะเป็นยังไงมันทำได้จริง Rolling หมุนเหรอ จะบอกว่าหมุนบนอากาศนะ โอเค ใครอยากลองทำเนี่ยครับลองดู แล้วคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้